พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ลุยสองคนพ่อลูกเหมือนเดิมนะคะ ใช่ไหมพ่อ
เออทำไงได้
เออทำไมแหละช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เนอะ ก็เดี๋ยววันที่4จะมีน้องใหม่มาอยู่ด้วยอีกคันหนึ่งนะคะรอรุ่นเลยค่ะว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าเราก็ลุยสองคนพ่อลูกเหมือนเดิมนะคะ เราจะขับคนละคันไปเลยค่ะ เจ๋วๆปกติคันนี้พ่อก็เปิดหน้าแล้วก็ให้หนูขับใช่ไหม คันนี้ปีนี้นะคะพ่อจะได้ขับคันนี้คนเดียวเต็มๆค่ะแต่ว่าลูกจะไปขับอีกคันหนึ่งนะคะรอรุ่นนะคะ ทุกคนแต่ว่านางจะเอาพี่ที่ในอยู่หมู่บ้านมาอยู่ด้วยคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอาใครอีกคนหนึ่งมาอยู่กับพ่อแต่ว่านางก็มีผู้จัดการนะคะน้องเบนพาเลาะมาอยู่เป็นเพื่อนนางเหมือนเดิม <laughs> มาไว้ใช่ถ่ายคลิปให้พี่ๆนะคะสำหรับพี่ๆคิดถึงนางเนาะนางไม่ค่อยมีคลิปลงก็เลยจะให้น้องมาอยู่ถ่ายคลิปให้นะคะ อันนี้พ่อกำลังจะเปลี่ยนอะไรนี่แผงฟิว แผงฟิวนะคะ เพราะว่าสตาร์ทไม่ติดนะคะ จริงๆอ่ะเขาก็เริ่มซ่อมได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะก่อนออกเกี่ยว แต่อันนี้ จะเกี่ยววันนี้มาซ่อมวันนี้นะคะ ทุกคนอาการมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทำไงได้
ทำไงได้นี่
ไม่รู้จักซ้อมเนาะ
ไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าบ้านเรางานเยอะนะคะ ก็เลยต้องมาทำแบบฉุกเฉินแบบนี้เอานะคะ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ มาไม่ได้ดอกเดี๋ยวว่าคืนเดี๋ยวว่าซ่าน ต่อถูกไหมนี่ ดูไหมนั่งไปซื้ออะ ตาเจ้าของร้านแกบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ตาเจ้าของร้านน่าจะเป็น พนักงานนั่นแหละ
อ้วนๆนี่
ฮะ
เห็นอ้วนนี่
ใช่
อีออสน่ะ
น่าจะเป็นนะลุงออสมั้งลุงออสบอกว่า เออหาไปโหลดไม่ว่าจะเป็น หกอะไรนะหกขา เขาเรียกอะไรบ่
หกขาสี่ขาแปดขา
แปดขาเออแปดล่องหกล่องเอาไปโหลดตะนีต่อได้หมดว่าซ่าน ไม่ปรึกษาอะไรเลย <laughs> นุ่นก็ทำหนังงงๆเนาะนี่นะคะพ่อก็กำลังเปลี่ยน เอาละอยู่ในขั้นตอนในการเทียบนะคะ พี่ๆทุกคนอาจจะเวียนหัวจักนิดหนึ่ง นี่ พี่ๆหลายคนก็คงสงสัยนะว่านางทำงานจริงไหมนางไม่ได้ทำจริงหรอกนะมาค่ะถ่ายรูปนะพ่อเนาะแต่ว่า <laughs> พอถ่ายเสร็จปุ๊บพลอยทำอะไร ฮะ ถ่ายคลิปเสร็จพลอยทำอะไร
จักเลย
จักแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเกี่ยวเขากำลังเกี่ยวเขานี่ลูกถ่ายคลิปเสร็จพลอยทำอะไรได้เกี่ยวค่ะ เพราะว่าพ่อเป็นคน เปิดนาให้แล้วก็เกี่ยวนะคะ ถ้าเกิดหน้าไหนที่มันเกี่ยวง่ายๆพ่อก็ให้เกี่ยวหน้าไหนที่มันงานเร่งพ่อก็ ไม่ให้หนูเกี่ยวหรอกรีบ นี่ก็กำลังปาดนะคะ ต่อฐานฟิวนะคะ ทุกคนเขาเรียกอะไรสวิตช์ไม่ใช่สวิตช์แบบนี้มาอันนี้เขาเรียกอะไร
<coughs> แผง
แผงขาฟิว
ฟิว
แค่นี้ก็ไม่รู้นู่นๆเลย มีการเลือกสี เลือกสีนี่มันจะต่อสีไหนสีไหน ก็นั่นดิ
ไล่ขาไล่ขา
ไล่ขาไล่ขา
มันความจริงมันก็อันเดียวกันแหละแต่เพียงแต่จะไล่เล่นเฉย
โอ้ ก็เลยเสียเวลา
ไม่เสีย
ไม่เสียอันไหนชอบนี่ไม่เสียเนาะ อันไหนไม่ชอบเร็วๆดิ
เร็ว
ต่อไปต่อไป อันนี้นะคะทุกคน ต่อใช้ผาเทปนะคะ หมุนติ้วติ้วนะคะ
เพราะมันไม่มีครีมใส่ขาไอ้หางปลา
ไม่มีหางปลา
ขี้ข้านด้วย อันนี้ง่ายกว่า
ง่ายกว่า โอเคเอาสีไหนก็สีไหนที่นี่
สีนี้แหละ
สีขาวก็สีแดง
งามดี
ไม่ได้ต่อเพื่อไปมันสีหรือเข้ากันนะ แค่เอาต่อให้มันงามดี แบบนี้ก็
ก็มันงามดีสีขาวกับสีแดงมันลวดลายเลยนี่
แบบนี้ก็มีนี่พอ
จักแล้ว ทำหาไปเอง
ช่างไฟถึงก็ปวดหัวเลยแต่ก็เจอพอ
ปวดไม่ปวดไม่รู้แล้วใครต่อบอกก็ต่อเองอยู่แล้ว
ใครถามมาต่อใครต่อให้ต่อเองเนาะ
เขาถามทำไมเอาคนละสีมาใส่บอกมันงามดี
ถ้าเกิด มันงามดีเจ็บเอง
เก็บเอง
ต่อเอง
ต่อเอง
ทำเองเจ็บเอง
ช้อนช็อตเอง
ช็อตเองอุ้ย ไม่เป็นไรดอกรถเราเนาะบ่เนาะ ไม่ทำให้ใครเสียหาย
นี่ไฟลุกบึมบึมคือ
<laughs>
<laughs> มันช็อตอีท่าไหนลุกบึมบึมแสดงว่ามัน
มัน
ไม่แน่นน่ะ
ไม่แน่น นานแล้วมันถูกน้ำได้หรอวะ
ไม่น่าจะถูกยังไงนี่
แต่ว่ามันก็ติดชีวิตดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ต่อเสร็จแล้วพอจะทำอะไรต่อ คาดว่าน่าจะยังไม่ทำน่าจะไปเอาขี้ไก่ก่อน ต้องใช้ตัวใหม่ <laughs> อ๋อ อันนี้ <laughs> โอ้ย อ้าวยังจริงเลย ฟังอีกอ๋อนี่ตัวใหม่แล้วนี่6 ตัวนะ
แปดก็ได้
เอ็งต่อ6ดิ อยากแปดก็แปดอ่ะเอาละเด้อช่างไฟดูคลิปนี้บอกว่าปวดหัวก็พอนุ่นลูกสาวชาวนาจริงๆเลย เอาละตรงไหมนี่ ผู้จัดการของเราขึ้นมาจนได้นะคะ จังหวะนี้ เสร็จเหรอ
ฮะ
เสร็จเหรอ
โอ้ว่าจะมาช่วยเว้ย อะไร
เสร็จแล้วจริงๆ
ว่าจะมาช่วยได้เนี่ย
ต่อเสร็จแล้วจริงๆ
กำลังว่าอยู่ เนาะ
มาเป็นจะมาเป็นตากล้องให้พอต่อพิษอันไหมนี่
จากนี้
พอใส่ถูกอันไหมนี่อันไหนไม่ใส่นะ
สองอันนี้ไม่ใส่
อ๋อแล้วไปถูกงานถูก
ไม่แม่นเลยนี่
แม่นไหมนะนั่นนั่น นั่นนั่น
ไหนไม่ใส่
อันไหนไม่ใส่นะ ไหน
เดี๋ยวมันจะไม่ได้เจ็ดอัน โอ้
สีดำ
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็มันใหม่ทิ้งอันหนึ่งไงวันที่ช็อตนะ เออมันมีเจ็ดนี่ อันที่แปดมันได้ใส่
สีไหนไม่ได้ใส่
ที่ดำ
สีดำไม่ใส่
ที่ดำไม่ได้ใส่
สีดำก็สีอะไร สีดำก็สีม่วง
สีม่วง
อันนี้สีดำ เนี่ยอันนี้คือตะกาตะกูล โอเค
ช่างมันใส่ไปเลยก็ช่างมัน
ก็ใส่ครบ8ตัวเลยไปไฟทำไมอันหนึ่งนะ กระทืนเลยไป
ใส่ไป ช่างเปล่าไว้ก็ได้นะ
อันนี้ก็บ้า อันนี้ก็บ้าพ่อบอกบ้ายอด้วยนะเนี่ย
ใส่ไปเลย
ใส่ไปครบแผง
ว่างเปล่า แต่ ลอยๆไว้ก็ได้
ได้ลอยไว้เนาะหลอกตาหลอกตา
หลอกตา
พอเปิดมาอุ้ยครบแผงล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต่อ
นี่ ไม่ได้ต้อง เสร็จแล้วปิดปิดปิด
คิดยังไงถือข้างนะ
ถูกไม่ถูกก็ใส่ไปแล้วแหละพ่อเอ้ย เอาใส่ไปเอา ปิดถูกวะ
มาดูขางก่อน
ไม่มันเป็นขาแบบเมื่อกี้แต่ถูกแล้วไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตาม
กดลงปล็อก
นั่นแหละ
มันทำไมปีง่ายเป็น
เอา เปิดมันก็เปิดง่ายเหมือนกัน อันนี้ใส่แล้วนะคะทุกคน อันนี้ต่ออันนี้ใช่ว่าจะสตาร์ทติดนะคะเดี๋ยวต้องรอก่อน
รอแบต
รอแบต ก็ต้องรอเดี๋ยวต้องกลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งเนาะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้ก็จะอะไรนะเขาเรียกอะไรตัวสตาร์ทรถใช่ไหม นี่
ไม่ใช่อันนี้แปล
ตัวนี้ก็จะเปลี่ยน ตัวไหนแปล
นี่เด้อ
อ่ะแต่ก็แปลเอา แต่อ๋อแต่ อ่ะ โอ้ยเนาะ ต่อแต่นะคะพี่ๆทุกคน ก็ช่างไฟคนนี้นะคะนักประดิษฐ์ของบ้านเลยนะนี่ ขาดไม่ได้ลดต้นทุนที่สุดเลยนะรถในบ้านนี่รถทุกคันในบ้านนี่คือ ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจริงๆนี่ ร้านซ่อมนี่ไม่ได้แอมใช่ไหมพ่อ <laughs> ยิ้ม ถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงๆนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงเขาร้านเลยนะคะพ่อซ่อมเองทุกอย่างแต่ถ้าเกิดจะเป็นพวกแบบลงกลึงเนาะพ่อเนาะถึงจะได้เข้าร้าน ส่วนมากแบบพวกกระจอกกระแจ๊กนี่ พอนี่ต่อเองหมดนะคะ ประดงประดิษฐ์นี่ก็ต่อเองหมดแหละ ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้รู้แต่ว่าต่อหมด
เดา
<laughs> ดาม
เดา
เดาพัฒนาไปเรื่อยๆถ้าเกิดได้ตรงถูกก็ใช้ได้ถ้าเกิดเดาผิดก็เริ่มใหม่ แค่นั้นเอง
รถเดา
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าบายบายเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าจีสตาร์ทติดไหมเพราะว่าจอดนานแล้วนะคะ